สวัสดีครับ GETZHOP Review วันนี้กับเตียง Thaibull รุ่น RXLM1 สองสี่ห้า เก้าศูนย์ ครับก็เป็นเตียงที่ดีอีกตัวหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำนะครับ เพราะว่าเป็นเตียงที่เบาะหนาแข็งแรงทนทานการใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับ ทีนี้เราไปดูรายละเอียดทั้งหมดของเตียงตัวนี้กันนะครับ เริ่มกันที่อุปกรณ์ที่มีในกล่องกันก่อนนะครับ ในกล่องจะมีเตียงที่ประกอบหัวเตียงมาให้แล้วนะครับ กับชุดล้อที่เราจะต้องมาประกอบเองนะครับ เป็นล้อที่มีที่ล็อกสองล้อ ไม่มีที่ล็อกสองล้อนะครับ การประกอบเตียงตัวนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เพียงแค่เอามือหมุนล้อเข้าไปเท่านั้นเองนะครับทำทีละล้อจนครบสี่ล้อ ต่อไปเรามาวัดขนาดของเตียงกันบ้างนะครับ เตียงตัวนี้จะมีขนาดความยาวรวมหัวเตียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงสองร้อย เซนติเมตรนะครับ เบาะอย่างเดียวไม่รวมหัวเตียงยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร กว้าง แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปด เซนติเมตร และสูงรวมเบาะ สี่สิบหก เซนติเมตร เบาะหนา สิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ในส่วนของวัสดุเตียงตัวนี้ทำมาจากโครงเหล็กนะครับ และเอาเบาะยึดทับด้านบนนะครับ มีหัวเตียงที่ทำจากไม้อัด เอ็ม ดี เอฟ เบาะทำมาจากผ้าหุ้มใยไม้ไผ่หุ้มบนล่างนะครับ ชั้นละ หนึ่ง เซนติเมตร รวม สอง เซนติเมตร ด้านในมีโฟม อี พี อี หนา สี่จุดห้าถึงห้า เซนติเมตรนะครับ ฟองน้ำหนา สอง เซนติเมตร ยางพาราหนา หนึ่ง เซนติเมตร เบาะทั้งหมดหนาประมาณ สิบ เซนติเมตรนั่นเอง สำหรับวิธีการใช้งานเตียงตัวนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็สามารถใช้นั่งหรือนอนได้ ให้สังเกตในแบบของเรานะครับที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ว่านั่งบนเตียงแล้วเข่าไม่งอเท้าไม่ลอยนะครับ แปลว่าใช้ได้นะครับสำหรับระดับความสูงของเตียงกับคนที่สูงประมาณนี้ นอนไปแล้วก็ยังมีระยะห่างระหว่างหัวเตียง และยังมีพื้นที่ระหว่างปลายเท้ากับปลายเตียงอยู่ การกางเตียงออกมาใช้ แล้วก็การพับเก็บก็ทำได้ไม่ยากนะครับ หลังจากที่ใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถพับเก็บเข้ามุมเพื่อประหยัดพื้นที่ได้นั่นเองนะครับทีนี้เรามาสรุปกันนะครับสำหรับเตียงตัวนี้ก็จัดว่าเป็นเตียงที่เหมาะสำหรับเป็นเตียงเสริมโรงแรมหรือรีสอร์ทนะครับอีกรุ่นหนึ่งที่ร้านอยากจะแนะนำเพราะราคาที่ย่อมเยามีความแข็งแรงทนทานสูง อีกทั้งยังค่อนข้างที่มีความสูงและกว้างกว่านะครับเมื่อเทียบกับเตียงรุ่นอื่นๆในเรทราคาใกล้ๆกันที่ร้านมีจำหน่ายนะครับเหมาะมากสำหรับโรงแรมหรือรีสอร์ทที่พักที่ต้องการเตียงเสริมที่ทนทานใช้งานและทำความสะอาดง่ายนั่นเองนะครับหากว่าสนใจสินค้าสามารถสอบถามหรือสั่งซื้อกับเจ้าหน้าที่ได้ที่ ไลน์ แอท GetShop หรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หก สอง ห้า เจ็ด แปด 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 ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหากว่าชื่นชอบวิดีโออย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ให้ด้วยแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ